ปัจจุบันโลกเรากำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อุณหภูมิที่สูงขึ้น ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงและยาวนาน หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้โลกของเราร้อนขึ้นคือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมจากภาคการเกษตร เช่น การจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในพื้นที่เกษตรที่ไม่ถูกวิธี ส่งผลให้เกิดมลพิษทางอากาศ และเพิ่มความรุนแรงของภาวะโลกร้อน กรมส่งเสริมการเกษตรเล็งเห็นความสำคัญของผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก และได้สร้างความตระหนักรู้ให้กับเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกษตรกรเกิดการเรียนรู้และปรับตัวเพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบจากภาวะโลกร้อนด้วยหลักการ สาม อาร์ ได้แก่ หนึ่ง Rehabit ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปลูกพืชเป็นการปลูกแบบไม่เผา เช่น การไถกลบทดแทนการเผา การทำปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมักใช้ทดแทนปุ๋ยเคมี และการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า สอง Replace with perennial crops ปรับเปลี่ยนชนิดและวิธีการปลูกพืชบนพื้นที่สูงจากพืชไร่เป็นไม้ผลหรือไม้ยืนต้นแบบผสมผสาน เช่น กาแฟ อะโวคาโด สาม Replace with alternate crops ปรับเปลี่ยนพืชในพื้นที่นาปรังหรือนอกเขตชลประทานเป็นพืชหลังนาที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่าการทำนาปรัง เช่น มะเขือเทศ แตงโม ถั่วลิสง โดย Young Smart Farmer ของกรมส่งเสริมการเกษตรได้เข้าไปมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีการขยายผลโดยการส่งเสริมและสนับสนุนองค์ความรู้ให้ชุมชน ทำให้คนในชุมชนสามารถลดต้นทุนสร้างรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัชราจุมภูการนะเจ้า ชื่อเล่นชื่ออีทนะคะ มีฉายาจ้ะ มาดามอีทนะคะ เป็น Young Smart Farmer ปี หกสอง นะเจ้า การทำนาแบบเดิม อาจจะสร้างผลกระทบให้กับสิ่งแวดล้อม โดยการเผาฟางหลังการเก็บเกี่ยว การปล่อยก๊าซมีเทน ระยะเตรียมแปลง ซึ่งมันสามารถทำได้ทุกระยะเลยในการสร้างผลกระทบให้กับสิ่งแวดล้อม เราก็เลยค้นพบวิธีการเตรียมแปลง เตรียมแปลงอย่างไรให้ กระทบชั้นบรรยากาศน้อยที่สุด โดยการไถกลบตอซังแบบแห้งไม่เปียก เพราะลดการปล่อยก๊าซไข่เน่า เราใช้สารชีวภัณฑ์ต่างๆ ช่วย ในการเพาะปลูกของเราให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น ลดต้นทุน เพิ่มมูลค่า ของผลิตภัณฑ์ที่เรามีก็คือว่ามันเป็นทั้งเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะเนาะแล้วก็ข้าวเปลือกคุณภาพ เราต่อยอดไปเรื่อยๆจนกระทั่ง การแปรสภาพข้าวเป็นข้าวสารบางคนนะคะมีความสามารถในการทำนาเกี่ยวข้าวแล้วจบละเผาอย่างเดียว เราก็เลยมาทำอย่างไรให้เกษตรกรรู้จักคุณค่าของเงินที่ท่านเผา แล้วก็ เราก็เลยเอาโครงการฟางอัดก้อนมาพอฟางอัดก้อนมาปุ๊บจะต่อยอดได้อีกเป็นกระดาษจากฟางข้าว โดยกรมส่งเสริมค่ะสำนักงานเกษตรอำเภอสันป่าตอง ได้ให้ความรู้กับกลุ่มเกษตรกร เป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร วิธีการทำกระดาษจากฟางข้าว แล้วมาต่อยอดการทำฟาง อัดก้อน ใช้สำหรับเป็นอาหารสัตว์ เพาะเห็ด ปุ๋ยหมักอินทรีย์แล้วเราสร้างรายได้ให้กับเจ้าของแปลงความรู้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดค่ะโอกาสในการหาความรู้แล้วเราต่อยอดไปเรื่อยๆเจ้าเราสามารถที่จะ พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ อย่างอื่นไปเรื่อยๆทำกิจกรรมต่อต่อยอดต่อเนื่องเนี่ยเจ้า มันดีตรงที่ว่ากลุ่มเกษตรกรของเราอะค่ะ รู้สึกการมีส่วนร่วม พอมีส่วนร่วมปุ๊บเปิ้นยินดีที่จะให้กิจกรรมแต่เราให้ เป็นผลตอบแทนเล็กน้อยอย่างเช่นการทำปุ๋ย อินทรีย์เราก็มีธนาคารปุ๋ย มีการเอาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร รับซื้อหรือแลกเปลี่ยน เปิ้นก็จะได้ปุ๋ยหมักที่สำเร็จแล้วแล้วก็เอาไปใช้ได้ มีน้ำหมักชีวภาพต่างๆเราทำนาแบบไม่เผาจริงแล้วผลตอบแทนที่เราได้เกษตรกรได้เป็นตัวเงินได้เป็นกิจกรรมได้เป็นปุ๋ยได้เป็นความรู้ถ้าหากว่าการทำนา ที่มันจบไปเป็นครอบเป็นครอบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันจบเผาเริ่มใหม่มันจบแต่เราอะเราพยายามต่อยอดแล้วทำให้เราพยายามทำให้เห็นว่าการทำนาแบบไม่เผาการทำนาแบบสร้างคุณค่าให้เกษตรกรผู้ทำนาโดยการเรารับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อชั้นบรรยากาศรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมนะมันจะได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้นะพยายามทำให้เป็นตัวอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้อะเจ้า
สวัสดีค่ะ จอยนะคะ สุภาสิริไพรสุภาค่ะ Young Smart Farmer ปี หกห้า ค่ะ มาทำเกษตรนะคะ บนพื้นที่ สิบแปด ไร่ที่อำเภอสันป่าตองนะคะ เป็นสวนลำไยแล้วก็เกษตรผสมผสานค่ะ เป็นเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พอมาทำเกษตรได้ประมาณ สามสี่ ปี ก็รู้สึกได้ว่าการทำการเกษตรค่ะ ที่จะทำให้ได้รายได้อย่างยั่งยืนเนี่ยก็มีความท้าทายหลายหลากหลายด้านค่ะ เช่น การขนส่งเรื่องของ margin เรื่องของการทำ post harvest เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะท้าทายเพราะเกิดความสูญเสียค่อนข้างเยอะ เราก็เลยมองว่าเราจะทำพืชตัวไหนดีที่จะทำให้เกษตรกรมีรายได้แบบผสมผสาน แล้วก็สามารถทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ย สามารถฟื้นฟูได้แล้วก็อยู่ได้อย่างยั่งยืน แนวทางการทำการเกษตรของจอยนะคะ นอกจากเรื่องของสามบินแล้วคนชุมชนสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของ zero waste ด้วย เราจะทำยังไงให้พืชหนึ่งต้นหรือหนึ่งชนิดค่ะ สามารถแปรรูปโดยที่ไม่เหลือเศษทิ้งเลยนะคะ แนวคิดของการที่เราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์จากพืชชนิดหนึ่ง นอกจากนี้ waste ที่เหลือค่ะ เรายังมีการพัฒนาวิจัยต่อยอดนะคะ ร่วมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศค่ะ ในการที่จะไปแปรรูปมากกว่าเพียงแค่เป็นปุ๋ย ไม่ใช่อะไรของเกษตรก็กลายเป็นปุ๋ยทั้งนั้นนะคะ สามารถเป็นอย่างอื่นได้ด้วย อย่างเช่น เรื่องของการทำไฟเบอร์มาเป็นบรรจุภัณฑ์ เป็นผลิตภัณฑ์ทางทางการแพทย์ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่สำหรับใช้ในการกันกระแทกสำหรับอุตสาหกรรมต่างๆ หรือแม้กระทั่ง เอ็ม ดี เอฟ board ก็ตามค่ะในส่วนของสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ จากการที่เราทำ Zero Waste นะคะ ในโครงการของเรา เราพบว่าในเชิงสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็คือว่า เวลาที่เรามี waste ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือพีชปาล์มหรือข้าวโพด หลังจากการทำการเกษตรค่ะ จะมีไม่ว่าจะเป็นตอซังข้าวโพดซังข้าวโพด หรือกากกาแฟก็ตาม เราสามารถนำมาประยุกต์ค่ะในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงต่อไปได้ เช่น เราทำชาหรือยาหม่อง ยาดม ซีรั่มหรือเป็นสบู่อาบน้ำเป็นแชมพูกาแฟ ทรี in วัน นะคะ หรือว่าขิงผง หรือแม้กระทั่งปลากระป๋องนะคะ เพื่อที่เราจะได้สามารถหาตลาดที่เป็น up level นะคะสำหรับกลุ่ม modern trade หรือว่าส่งออกค่ะ แทนที่เราจะเอา waste อะค่ะไปทิ้งหรือไปทำปุ๋ย ก็จะได้เงินไม่อาจจะศูนย์บาทหรือ ห้าสิบ บาทนะคะ แต่พอในการที่เราสามารถนำ waste ทั้งหมดที่เหลือจากแปลงเกษตรเนี่ยค่ะไปเข้าโรงงานอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้น waste จำนวนมากเนี่ยก็จะถูกเคลียร์ ดังนั้น side effect ที่เกิดจาก การเน่าเปื่อยย่อยสลายหรือมีเทนที่เกิดขึ้นเนี่ยในเชิงสิ่งแวดล้อมก็จะมีปริมาณที่ลดลงนะคะ ในเชิงรายได้ของเกษตรกรเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่า waste แทนที่โยนลงดินแล้วก็กลับมารับซื้อกลับนะคะ กิโลละเท่าไหร่ก็แล้วแต่ rate ของว่า waste ตัวนั้นจะไปต่อยอดเป็นอะไรได้บ้างในเชิงอุตสาหกรรมค่ะ จากแนวคิดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Zero Waste นะคะการต่อยอดที่จะช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ได้รับการส่งเสริมจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ในการที่ช่วย support แล้วก็หาเครือข่ายค่ะ ในการจะเชื่อมโยงในส่วนภาคส่วนของทั้งภาครัฐเอกชน แล้วก็มหาวิทยาลัยนะคะ ในการที่จะบ่มเพาะผู้ประกอบการทางการเกษตรนะคะ ที่จะต่อยอดผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ค่ะ
นี่คือตัวอย่างของ Young Smart Farmer ที่มีแนวทางในการบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่น่าสนใจ การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จึงเป็นทางเลือกที่เราทุกคนสามารถร่วมมือกันได้ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในฟาร์มของเราก็สามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกที่ยิ่งใหญ่ต่อโลกได้แล้ว